นี้กำลังถ่ายผีเสื้อขณะบิน ตอม ไม้เนาะ ไปแล้ว โอเค จับภาพผีเสื้อขณะบินตอมดอกไม้เนาะ ประมาณนี้ซูมไม่ค่อยได้นะ ยังไม่ค่อยชัดเท่าที่ควร ไปไหนแล้วเอ่ยไปไหนเอ่ย จะมาอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ นี่ผีเสื้อ ขณะบินตอมดอกไม้เนาะ ค่อยๆเข้าไปใกล้นิดน่าจะได้เนาะ ช้าเนาะ ทำตัวตามสบายก็จะไม่เครียดนะ นี่ชัดเจนเลยบินตอมดอกไม้ ฮะโอเค ก็บินไปถอนสัตว์เดี๋ยวจะบินกลับมาใหม่เรานั่งรอ โอเค บินกลับมาละ ไหนเอ่ยตรงนี้เนาะ เขาจะเข้าใจว่าเราไม่ทำร้ายเขาหรอกเราแค่อยาก ได้ภาพที่สวยงามของเขาในขณะที่บิน เอาดอกไม้อยู่เนี่ย นี่ด้านข้างเนาะ นี่ สวยๆเลย ชัดแจ๋วเลยนี่ชัดแจ๋ว นี่สวยๆเลย นี่ สวยงามมาก นั่งกินน้ำหวานอยู่นะ ขาก็เกาะเกสร อันนี้เป็นดอกเข็มนะก็กำลัง บินตอมอยู่เนาะนี่เขาไม่ค่อยกลัวเราแล้วเพราะว่า เขาชินกับเราแล้วล่ะ ที่ถ่ายก็ยังกลัวๆอยู่หน่อย ถ่ายได้เข้าใกล้ๆเลยก็คงไม่เป็นไรหรอกก็คงเข้าใจไม่มีอันตราย นี่เอาดอกไม้ให้ดูนะ โอเคนั่งหลบนั่งหลบนั่งหน่อย เดี๋ยวเขาบินกลับมาใหม่ เดี๋ยวเขาบินกลับมาเดี๋ยวเขาบินกลับมา อันนี้ต้องนั่งหลบก่อน บินใหม่ใกล้เลยนี่ใกล้ๆเลยนี่ นี่ใกล้ๆเลยนี่โอ้โหใกล้มาก นี่บินมาใกล้แค่ศอกเดียวเองนะ เรานั่งถ่ายเขาอยู่ เขาไม่ค่อยกลัวแล้วล่ะเพราะเรานั่งแล้วล่ะ ถ่ายไม่ค่อยชัดเนอะแต่ยืนหน่อย กันนี่เลยอะใกล้ๆเลยเอา เป็นผีเสื้อที่ตอมดอกไม้อยู่ ค่อนข้างจะสวยงามมากเลย ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายอะไรแนวนี้นะ เป็นผีเสื้อที่ตัวค่อนข้างจะใหญ่ลายสีเหลืองดำสวยมากเลย นี่ใกล้สุดๆเลย สวยงามมาก อ่ะโอเค เดี๋ยว อ่ะถ่ายคลิปนี้ออกไปละโอเคนะผม ไปละ